สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่มาพักหรือกำลังจะมาพักที่ Chimelong Spaceship Hotel ต้องได้มาสัมผัสกับประสบการณ์การกินข้าวที่ว้าวที่สุดได้แบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้พวกเราจะพามาทานมื้อกลางวันที่นี่ค่ะ ที่นี่คือ
ค่ะ
Coral Restaurant ห้องอาหารบุฟเฟ่ที่ไม่ได้มีดีแค่ลายอาหารนะคะ แต่มีวิวที่เป็นอควาเรียมยักษ์ ซึ่งเราจะได้นั่งทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศเหมือนอยู่ในเรือดำน้ำหรู
กินข้าวกลางปลา ว้าว
นั่งมองน้องปลาสวยๆแหวกว่ายอยู่ตรงหน้าแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
ว้าว
และยังได้ชมการให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิดอีกด้วย และถึงแม้ว่าบุฟเฟ่จะรวมมากับแพ็กเกจของโรงแรม แต่ความหลากหลายของอาหารก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีทั้งอาหารนานาชาติ มุมซีฟู้ด และของหวานที่น่าสนใจอีกมาก
มีป๊อปคอร์นด้วย
ซึ่งตอนที่เราไปเนี่ยไม่ได้ถ่ายมาเยอะนะคะเพราะว่าเรากำลังหิวค่ะ
เจ๊กินอะไรได้ลูก เนี่ยเนี่ยน่าจะกินได้เนี่ย ปลา
เลยได้เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมเพียงแค่นิดเดียวเอง
ไม่ต้องตักเยอะนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ เออ
จริงๆก็แอบเสียดายนะคะเนี่ย นอกจากอาหารจะรสชาติอร่อยถูกปากแล้วเนี่ย บรรยากาศเนี่ยแหละค่ะที่ดีงาม ได้นั่งกินอาหารพร้อมกับดูปลาตัวใหญ่ๆ
ได้
ว่ายผ่านไปผ่านมาแบบใกล้ชิด ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้วันธรรมดาของเราเนี่ยกลายเป็นวันที่สุดแสนประทับใจได้เลยค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปเที่ยวไหน ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ